สวัสดีครับ FC แฟนคลับครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับอยู่ที่ VT แหนมเนืองครับบาด VT แหนมเนืองอุดรธานีสมัยใหญ่แท้ครับนี่เป็นพื้นที่บริเวณที่กว้างขวางมากเลยทีเดียวครับพี่น้องครับออกมาจากเมืองประมาณจักกิโลเอาโซก
ออกมาจากเมืองประมาณ7 กิโล
ประมาณ7 โลเนาะ
ครับ
โอ้โหตอนนี้เขากำลังย่างเข้าไป ว่าทางใน VT แหนมเนืองปาด ไม่ใหญ่แท้พี่น้องนะครับ VT แหนมเนืองวันนี้เราจะมาทาน อาหารมื้อเย็นกันเนาะทานแบบเมนูสุขภาพกันนะครับ ที่ VT แหนมเนือง
ว่ากินหยังล่ะ
แต่สิมีหมูย่อหมูหยังแล้วกินผักกินมีกินหญ้าไปแหละเนาะ
นี่ เนี่ยฮอนวิกอไม่บอก
โอ้คือมีหลายอันแต่พี่น้อง
สั่นเอาไป
โอ้โหมีหลายหลากมีหลายเมนู นะครับที่สำคัญก็มีลอตเตอรี่ขายพร้อม นะครับนี่แหละครับ โอ้เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเบิ่ง
นี่แต่ฟังนี่ก่อนนะ
โอ้มาหอดบอกต้องเฮ็ดจังไดเอ้าล่างนะ
แกน
สแกนไทยชนะก่อนเนาะ
แม่
สแกนไทยชนะแล้วก็เข้าไป
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์
ล้างมือเนาะอ่ะไปเข้าไป
เอาทางนี้แล้วทางเขา
เข้าทางนี้เนาะ ซึบนะครับ เนี่ยครับเข้ามาข้างในก็สิมี มองซื้อของฝากครับพี่น้องโอ้ ครับ อ้าววัดอุณหภูมิแล้ววะโชค อ้าว
ผ่านได้ค่ะ
ไปได้บ่ครับ
ผ่านได้ค่ะ
ผ่านได้จ้ะ
ผ่านได้ค่ะ
ครับนี่แหละครับเข้ามาทางในก็สิมี บรรยากาศดีๆพี่น้องปาด มีเมนูหลากหลายหลายอย่างหลายแนว
ไงแน่นอน
ไงโชคพาไปเบิ่งเนี่ย
แน่นอน
ปาดเฮ้ยคือเอาซุ่มไก่ขึ้นไปเทิงวะ โอ้คือเป็นจังสั่น โอ้ สวยงามครับ
พาได้เนี่ย
โอ้สวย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 
พาได้ สั้นสอง
ปาด
อนาคตสั้นสูงได้น่ะ
ปาดพี่น้องอุ้ยสวยแต่ครับ VT แหนมเนือง อุดรธานี นี่ยังครับนี่
ยาเอกบุรุษ
อ๋อยาเอกบูรูด นึกว่ากองดิจินซี่ตอนแรก <laughs> นะครับมื้อนี้สิมากิน หรูๆจังซี่แหละพี่น้องไทบ้านนอกจังไฟ
วน
อันนี้เป็นจุดถ่ายภาพเนาะ
แม่
VT แหนมเนือง
หาบเลยวะนี่ไปหาบเลยวะนี่
โอ้ลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง เดี๋ยวลอยกินกล้วยเพิ่นเด้นั่น
หาบเลยวะนี่
ไหน ปาดประเทศอ่ะ โอ้พี่น้องแต่มีเป็นจุดถ่ายภาพเนี่ยเป็นหมูอันนี้จอย จอยเนื่องจากว่าทำไมถึงทำให้จ่อยทำให้จ่อยก็เนื่องจากว่าเป็นหมูที่ไม่มีไขมันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับวันนี้มากินโอ้ยางหรูเลยพี่น้องปาด มีโอกาสมาอุดรครับแวะมาวิธีแหนมเนืองครับ มีของฝากของตอนของที่ระลึก หลายอย่างหลายแนว มองนี่ก็สิเป็น มองซื้อของที่ระลึกด้วยนี่ ครับ VT แหนมเนือง มีหลายอย่างนอกจาก หมูหยงหมูย่อกับมีขนมเนาะ มีขนมอู้ เลือกซื้อเลือกหามีของฝาก เยอะแยะมากมายครับพี่น้องปาดครับ ปาดโถ ยางบึง ปาดมีสินค้ามีไวน์มีกาแฟ ห้างเนี่ย อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของหมูมีขนมครับพี่น้อง นี่แหละครับบรรยากาศของ VTแหนมเนืองนะครับ นี่ สินค้าอีสาน พี่น้อง ฝากตอนหลายอย่างหลายแนว นะครับถ้ามาอุดรธานี ก็อย่าลืมครับแวะมานะครับ เป็นจุดที่ซื้อของฝากของที่ระลึก เยอะแยะมากมายครับป้าตุนครับเป็นแช่ไว้ในตู้นะครับ แช่ไว้ในตู้ก็มี นะครับอันนี้อย่างเนาะ อันนี้เป็นไส้กรอกครับ กุนเชียงเนาะ กุนเชียง กุนเชียงวีที ครับพี่น้อง เอาครับผม ฝากตอนพี่น้องครับผู้ใดเดินทางมาเที่ยวจังหวัดอุดรนะครับ นี่ครับหมูย่อเพิ่น มีหลายแบบครับ นี่ นี่ นี่เป็นตาซื้อคืออย่างนี้ครับนี่ นี่ นี่ ก็มีปลาส้มก็มีครับนี่ ปลาส้มก็มี แหนมก็มีแหนมเห็ดก็มี หลายอย่างหลายแนวครับ ซื้อเป็นของฝากของที่ระลึกได้ครับมาเมืองอุดร อย่าพลาดพี่น้อง มาวิธีแหนมเนืองนะครับ จัดเป็นโซนแนวอยู่แนวกินไว้ครับ จัดเป็นโซนอาหาร จัดเป็นโซนขนม ฝากตอนคนที่ฮัก ฝากตอนคนที่คิดฮอดพี่น้อง นะครับ นี่แหละผลิตภัณฑ์หลายหลายอย่าง เราอู้จากเรนูก็มีนี่ครับพี่น้อง เป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้งแท้อย่างเงี้ยก็มีนะครับ ผลิตภัณฑ์ ของที่ระลึกของฝากเยอะแยะมากมายนะครับ อ่ะมาพบพ้อกันนะ มาอุดรก็อย่าลืมแวะมาก็แล้วกัน ที่ VT แหนมเนืองนะครับอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวสิพาไปกินนะบัดนี้ สิพาไปกินป๊าดเป็นห่านใหญ่อีหลีเด้นี่ ร้านใหญ่โตพี่น้องเอ๋ย โอ้มีกาแฟด้วย กาแฟ VT นะครับ มีกาแฟด้วยนะครับวันนี้ เอ้าห้ามนั่งเป็นระยะห่าง นี่แหละครับมองนั่งกินก็สิโอโถงก็สิกว้างสิแหละครับ เนี่ยนะครับป้าดกว้างอีหลีดิ กว้างจริงๆครับนะ จัดเป็นโซนครับคุณผู้ชม จัดเป็นโซนโอ้มีภาพเขียน ฝาผนังเว้ สวยๆเลยนะครับ นี่ มื้อนี้สิพากินอีหยังครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ สำหรับ EP นี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับ ตอนกินเดี๋ยวผมสิ รีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโตโต้โสนแย้มครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ